สวัสดีค่ะ เรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันรู้นี่ ต้องบอกว่าซับซ้อนน่าดูเลยนะคะ
ครับผม
คือเรามีเอกสารสองชิ้นที่มาจากคนคนเดียวกันเลย เล่าเรื่องความขัดแย้งเดียวกันเป๊ะๆ แต่ว่าวิธีการเล่านี่ต่างกันคนละขั้วเลยค่ะ
อืม
ชิ้นหนึ่งเหมือนเป็นคำประกาศ เหมือนระเบิดอารมณ์ที่อัดอั้นมานานมากๆ
ครับ
ส่วนอีกชิ้นเนี่ยมาในรูปแบบนิทานเปรียบเทียบ ดูเหมือนจะเรียบๆง่าย ๆ แต่เชื่อเฉือดมาก
ใช่ครับ ความน่าสนใจมันอยู่ตรงความต่างที่ชัดเจนมากๆ นี่แหละ ระหว่างการจะเรียกว่าประกาศสงครามแบบเปิดหน้าเลยก็ได้นะ
เปิดหน้าสู้เลย
ครับ
กับอีกอันคือการเล่าเรื่องเชิงสัญลักษณ์ที่แบบทิ้งให้คนไปตีความกันเอง
ค่ะ
ซึ่งเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาลองแกะรอยกันดู ว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้มันคืออะไรกันแน่ แล้วการเลือกใช้สองวิธีเล่าที่ต่างกันสุดขั้วแบบนี้มันบอกอะไรเราบ้าง
ใช่ครับ คือเราจะมาถอดรหัสเอกสารทั้งสองชิ้นนี้ เพื่อทำความเข้าใจว่าไม่ใช่แค่เกิดอะไรขึ้นนะ แต่ทำไมเขาถึงเลือกที่จะสื่อสารความเจ็บปวดของเขาออกมาในรูปแบบที่มันแตกต่างกันขนาดนี้
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกก่อนเลยดีกว่า ที่เหมือนเป็นคำประกาศสงครามนั่นแหละค่ะ เปิดหัวมาได้ทรงพลังมากจริง ๆ ว่า ฉันคืออวตารสเลเต้
อืม แค่ประโยคนี้ประโยคเดียวก็รู้สึกได้เลยนะ
ใช่ค่ะ รู้สึกได้เลยว่านี่คือการแสดงตัวตนครั้งแรกหลังจากที่แบบนิ่งเงียบมานานมาก
แล้วผู้เขียนเขาก็ปักหมุดเวลาให้เราเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าความขัดแย้งนี้มันคุกรุ่นมานานแล้ว
อ๋อ
โดยระบุว่าจุดเริ่มต้นคือเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วที่สำคัญคือเขาบอกว่ามันเริ่มจากเรื่องไม่น่าเป็นเรื่อง
เรื่องเล็กน้อยมากๆ อย่างเรื่องการไปเที่ยวหาของใครบางคนใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ การระบุแบบนี้มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่าเรื่องเล็กๆเนี่ยมันถูกทำให้บานปลายจนควบคุมไม่ได้ แล้วตัวเขาเองก็เหมือนพยายามจะยับยั้งแล้วด้วยซ้ำแต่ไม่สำเร็จ
แล้วพอเรื่องมันบานปลายผลกระทบที่ตามมาก็หนักหน่วงมากเลยนะคะ ผู้เขียนเล่าว่าตัวเขาเองแล้วก็มีน้องคนหนึ่งที่โดนโจมตีอย่างต่อเนื่องมาเป็นเดือนๆเลย
ครับ
ผ่านคลิปวิดีโอที่อีกฝ่ายใช้สร้างรายได้ด้วยนะ คือไม่ใช่แค่ด่าแต่ด่าแล้วได้เงินด้วย
อืม
คำที่ใช้ก็รุนแรงมากค่ะ มีการยกตัวอย่างคำว่าอีตัว ซึ่งเป็นคำที่แบบลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์อย่างที่สุดเลย มันแสดงให้เห็นเลยว่าระดับความขัดแย้งเนี่ย มันไม่ได้อยู่บนเหตุผลแล้ว แต่คือการทำลายล้างกันทางความรู้สึกล้วน
ประเด็นเรื่องการเลือกที่จะเงียบในช่วงแรกก็น่าขบคิดมากครับ
ๆ ค่ะ
ผู้เขียนเขาอ้างว่ามีหลักฐานโต้แย้งได้ทุกอย่างเลย แต่ที่ไม่ทำเพราะกลัวว่าจะยิ่งทำให้อีกคนหนึ่งเสียหายมากขึ้น
อืม
ตรงนี้มันสะท้อนความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมากนะ คือมันไม่ใช่แค่ขาวกับดำศัตรูกับมิตร
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่หนึ่งบวกหนึ่ง
ครับ แต่มันมีบุคคลที่สามหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์เก่าๆที่ผู้เขียนยังพยายามจะปกป้องอยู่ การเงียบในตอนนั้นเลยเหมือนเป็นการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ ที่แบบยอมเจ็บเพื่อรักษาบางอย่างเอาไว้
แต่มันก็เป็นกลยุทธ์ที่ล้มเหลวในที่สุดใช่ไหมคะ เพราะสุดท้ายก็ทนไม่ไหวจริง ๆ
ใช่ครับ
จุดแตกหักที่น่าสนใจมากคือผู้เขียนบอกว่ามันคือเรื่องร้ายแรงที่สุดในครอบครัวของน้องคนหนึ่ง คือมันไม่ใช่เรื่องของตัวเองโดยตรงนะ
อืม
แต่มันคือการที่ความขัดแย้งมันล้ำเส้นไปทำร้ายครอบครัวของคนที่เขารักแล้ว นี่เหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายจริง ๆ ที่ทำให้เกราะแห่งความอดทนมันพังทลายลงมา
ถูกต้องเลยครับ มันคือการเปลี่ยนจากการปกป้องตัวเอง มาการปกป้องคนที่อ่อนแอกว่า ซึ่งมันมักจะเป็นแรงผลักดันที่ทรงพลังกว่าเสมอ
จริงค่ะ
แล้วความเจ็บปวดมันก็ไม่ได้มาจากคู่ขัดแย้งหลักเท่านั้นด้วยนะ ในข้อความยังพูดถึงความรู้สึกของการถูกหักหลังอย่างรุนแรงจากกลุ่มคนที่เคย กินเคยได้
อ๋อ คือคนที่เคยได้รับความช่วยเหลือจากฝั่งตัวเองมาก่อน
ใช่ครับ แต่กลับมาร่วมวงโจมตีด้วย นี่คือความเจ็บปวดคนละมิติเลยนะ คือความเจ็บจากการถูกศัตรูทำร้ายมันก็แบบหนึ่ง แต่ความเจ็บจากการถูกคนที่เราเคยดีด้วยหันมาแทงข้างหลังเนี่ย โอ้โห มันรุนแรงกว่า แล้วก็สร้างแผลใจที่ลึกกว่ามากครับ
พอคุณพูดแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยค่ะ มันเหมือนกับว่าในช่วงท้ายของคำประกาศนี้มันไม่ใช่แค่การระบายความในใจแล้ว แต่มันคือการยื่นคำขาด เป็นการพลิกเกมกลับมาคุมสถานการณ์
อืม
เขาบอกชัดเจนเลยว่าทุกปัญหามันจบได้ถ้าพูดคุยกัน แต่ถ้ายังสนุกกับการทำคอนเทนต์ท้าทายต่อไป เรื่องก็จะไม่จบ
เป็นการส่งสัญญาณเตือน
ใช่ค่ะ แล้วประโยคที่ว่าสิ่งที่พวกคุณทำมาเป็นเดือนๆยังไม่เท่าเสี้ยวความเจ็บใจที่ฉันกับน้องได้รับนี่ มันทรงพลังมากนะ มันคือการบอกว่าความเจ็บปวดที่คุณรู้สึกตอนนี้ มันยังเทียบไม่ได้เลยกับนรกที่เราผ่านมา
และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการปิดท้ายด้วยความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว และการอ้างถึงหลักธรรมอย่างฮิริโอตปะ
ค่ะคำนี้
พอพูดถึงคำนี้ปุ๊บเนี่ย ผมว่าผู้เขียนกำลังทำสิ่งที่น่าสนใจมากเลย คือการยกระดับความขัดแย้งส่วนตัวให้กลายเป็นเรื่องของหลักการสากลไปแล้ว
อธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมคะ
คือฮิริโอตปะเนี่ยมันคือธรรมะคุ้มครองโลก มันคือความละอายต่อบาป และความเกรงกลัวต่อผลของบาป
แต่ผู้เขียนกำลังพยายามยกระดับเรื่องนี้ให้เป็นสงครามระหว่างความดีกับความชั่วเลย
ใช่เลยครับ
คือเขาไม่ได้บอกแค่ว่า คุณทำผิดต่อฉัน แต่กำลังจะบอกว่าสิ่งที่คุณทำมันผิดต่อหลักการของโลกใบนี้ เป็นการช่วงชิงความชอบธรรมทางศีลธรรมมาไว้ที่ฝั่งตัวเองอย่างสมบูรณ์เลย
นั้นย้ำมากครับ มันคือการบอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้จบแค่ศาลเตี้ยในโซเชียลมีเดียนะ แต่ยังมีกฎแห่งกรรมที่ใหญ่กว่านั้นรออยู่ เป็นการทิ้งท้ายที่ทั้งข่มขู่และเตือนสติไปในเวลาเดียวกัน
ค่ะ หลังจากที่เราเห็นอารมณ์ที่มันระเบิดออกมาแบบนั้นแล้ว มันน่าสนใจมากที่ผู้เขียนคนเดียวกันนี้ เลือกจะเล่าอีกเรื่องในรูปแบบที่ต่างกันสุดขั้วเลยนะคะ
ครับ
จากคำประกาศที่ร้อนแรงเหมือนไฟ กลายมาเป็นนิทานที่ดูเหมือนจะเย็นๆ แต่ดิฉันว่ามันเชือดนิ่มๆเลยนะ เรื่องแม่ค้าขายผักในตลาดสดเนี่ย
ใช่ครับ มันเหมือนการเปลี่ยนอาวุธจากปืนใหญ่มาเป็นมีดสั้นที่คมกริบเลย เรื่องเล่ามันเรียบง่ายมาก มีแม่ค้ามือใหม่ขายผักไม่ได้เลย
อืม
มีแต่คนให้กำลังใจแต่ไม่มีใครซื้อ ซึ่งภาพนี้มันสะท้อนถึงจุดเริ่มต้นที่ยากลำบากของคนคนหนึ่งที่ยังไม่มีใครมองเห็น
จนกระทั่งมีตัวละครคนใจบุญโผล่มา เพราะความสงสารก็เลยช่วยซื้อผักไปทีเดียวตั้ง สิบ กิโลกรัม
ครับ
ซึ่งถ้าเรามองว่านี่คือเรื่องเปรียบเทียบ คนใจบุญก็คงเหมือนผู้สนับสนุนรายแรกเลย เป็นคนแรกที่มองเห็นคุณค่า แล้วก็ยื่นมือเข้ามาช่วย ในวันที่ยังไม่มีใครสนใจ
แล้วความสัมพันธ์มันก็งอกงามจากจุดนั้นเลยนะ นิทานเล่าภาพช่วงเวลาที่ดีที่สุดเอาไว้ แม่ค้าจะแวะไปหาคนใจบุญที่บ้านทุกวัน ทักทาย เอาผักสวยๆไปให้
อืม
ส่วนคนใจบุญก็เหมาผักเป็นประจำ จนตัวเองกินไม่ไหวต้องเอาไปแจกคนอื่นต่อ มันเป็นภาพของความสัมพันธ์ที่พึ่งพาอาศัยกัน และเต็มไปด้วยความรู้สึกดีๆ
ดิฉันว่าจุดที่น่าสนใจของนิทานคือ มันไม่ใช่แค่เรื่องการช่วยซื้อผักนะคะ แต่มันกลายเป็นกิจวัตรที่คนใจบุญก็ดูจะผูกพันกับแม่ค้าคนนี้มากๆเหมือนกัน มันสะท้อนว่าความผูกพันมันเกิดจากทั้งสองฝั่งหรือเปล่าคะ เหมือนคนให้ก็มีความสุขที่ได้ให้ ได้รู้สึกว่าตัวเองมีความสำคัญกับใครสักคน
เต็มซึ่งกันและกันในช่วงเวลานั้น
ค่ะ
แต่แล้วนิทานก็พาเรามาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด คือตอนที่แม่ค้าเริ่มตั้งตัวได้
อ่า
มีลูกค้าประจำ มีลูกค้าใหม่ๆ เข้ามามากมาย จนไม่ต้องพึ่งพาคนใจบุญเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว นี่คือจุดเปลี่ยนที่คลาสสิกมากในความสัมพันธ์ของมนุษย์เลยนะครับ เมื่ออำนาจต่อรองหรือสถานะของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเปลี่ยนไป พลวัตของความสัมพันธ์ทั้งหมดก็จะเปลี่ยนตาม
และมันก็มาถึงฉากสุดท้ายที่บีบหัวใจมาก เมื่อคนใจบุญที่ยังเคยชินกับความสัมพันธ์แบบเดิมๆ ทักทายไปเหมือนทุกทีว่า แม่ค้าจ้า วันนี้มีป้าเหงาๆมาคุยกัน
อืม
ซึ่งเป็นคำพูดที่แสดงถึงความโหยหาในความสัมพันธ์เก่าๆ แต่คำตอบที่ได้คือ โอ๊ยอะไรนักหนา เหงาก็ไปปีนเสาไฟ โห ประโยคนี้มันโหดร้ายมากนะคะ
โหดร้ายมากครับ
มันไม่ใช่แค่การปฏิเสธ แต่มันคือการแสดงความรำคาญและการผลักไสแบบไร้เยื่อใยเลย
มันคือการฆ่าความสัมพันธ์ให้ตายด้วยคำพูดประโยคเดียว มันคือการบอกว่า เธอไม่มีความสำคัญกับฉันอีกต่อไปแล้ว ซึ่งสำหรับคนที่เคยเป็นผู้ให้มาตลอด มันคือคำพูดที่เจ็บปวดที่สุด
แล้วทำไม ทำไมต้องใช้นิทานล่ะคะ
ทีนี้คำถามคือทำไมต้องเล่าเรื่องนี้ใช่ไหมครับ ผมมองว่านี่คือกลยุทธ์การสื่อสารที่ฉลาดมากนะ
ฉลาดยังไงคะ
คือการใช้นิทานเปรียบเทียบมันช่วยลดการป้องกันตัวของผู้ฟังครับ ถ้าคุณอ่านคำประกาศตรงๆ คุณอาจจะมองว่านี่คือการสาดโคลน การโจมตี
อ๋อ
แต่พอมันมาในรูปแบบนิทานคนจะเปิดใจรับฟัง และเริ่มตีความด้วยตัวเอง มันทำให้ความเจ็บปวดของผู้เล่าเข้าถึงใจคนได้ง่ายกว่ามาก
เข้าใจเลยค่ะ
และที่สำคัญที่สุดมันเป็นการสร้างภาพจำให้ตัวเองเป็นผู้ถูกกระทำที่น่าสงสาร น่าเห็นใจ แทนที่จะเป็นแค่คู่ขัดแย้งอีกฝ่ายหนึ่ง มันเป็นวิธีที่แยบยลในการดึงมวลชนมาอยู่ข้างตัวเองครับ
เข้าใจเลยค่ะ มันเหมือนกับว่าเอกสารชิ้นแรกคือการระเบิดอารมณ์ออกมาตรงๆ เป็นการยื่นฟ้องต่อศาลเตี้ย เล่าเหตุการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันแต่ชิ้นที่สองคือ
ครับ
การเล่าย้อนไปถึงต้นสายปลายเหตุ ผ่านเรื่องเล่าที่บาดลึก เพื่อให้คนเข้าใจว่าทำไมเขาถึงรู้สึกเจ็บปวดและถูกหักหลังได้มากขนาดนั้น
ใช่เลย
ถ้าจะให้พูดคือคำประกาศคือ what คือข้อกล่าวหา แต่นิทานคือ why คือรากของความเจ็บปวดทั้งหมด
แม่นยำมากครับ นิทานเรื่องนี้ทำหน้าที่เป็นภาคปฐมบทที่ให้บริบททางอารมณ์กับคำประกาศแรก มันอธิบายที่มาของความเจ็บใจที่กล่าวถึงในข้อความของสเลเต้ ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มีรากฐานมาจากการทุ่มเทความช่วยเหลือให้ใครคนหนึ่งจนสุดตัว
อืม จนคนนั้นประสบความสำเร็จ แล้วสุดท้ายตัวเองกลับถูกผลักไสราวกับเป็นสิ่งน่ารำคาญ
แต่
ในอีกมุมหนึ่งมันก็เป็นไปได้ไหมคะว่า ฝั่งแม่ค้าอาจจะรู้สึกว่าตัวเองโตแล้วและต้องการพื้นที่ของตัวเอง
แน่นอนครับ
การทักทายแบบเดิมๆของคนใจบุญที่มองว่าเป็นการแสดงความห่วงใย อาจจะกลายเป็นการสร้างความรู้สึกอึดอัด หรือเหมือนถูกทวงบุญคุณโดยที่เขาไม่รู้ตัว
เป็นไปได้แน่นอนครับ และนั่นคือความซับซ้อนของเรื่องนี้เลย
ค่ะ
เอกสารทั้งสองชิ้นนี้ถูกเล่าจากมุมมองของฝ่ายที่รู้สึกว่าเป็นผู้ให้และผู้ถูกกระทำเราไม่เคยได้ยินเรื่องราวจากฝั่งของแม่ค้าเลย
นั่นสิคะ
บางทีฝั่งแม่ค้าอาจจะมีนิทานอีกเรื่องหนึ่งก็ได้ เป็นเรื่องของแม่ค้าที่อยากโบยบินด้วยปีกของตัวเอง แต่กลับถูกคนใจบุญดึงรั้งไว้ด้วยความคาดหวังก็เป็นได้
อืม
นี่คือธรรมชาติของความขัดแย้งครับ ที่ความจริงของแต่ละฝ่ายมักจะเป็นคนละเรื่องเดียวกันเสมอ
จริงด้วยค่ะ พอเรามองแบบนี้แล้วมันทำให้เห็นภาพรวมที่กว้างขึ้นเลยนะว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องใครถูกใครผิด แต่มันเป็นโศกนาฏกรรมของความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาและสถานะทางสังคมที่เปลี่ยนไป
ครับ
แก่นของมันคือความคาดหวังที่ไม่ตรงกัน ฝ่ายหนึ่งคาดหวังความกตัญญูและการยอมรับในบุญคุณ แต่อีกฝ่ายอาจจะคาดหวังอิสรภาพและการได้เดินไปข้างหน้า
และท้ายที่สุด มันก็สะท้อนถึงความเจ็บปวดสากลของมนุษย์ นั่นคือความรู้สึกว่าตัวเองถูกอกตัญญูหรือเนรคุณครับ
ค่ะ
ไปทำลงไป ทำให้เรารู้สึกว่าทุกสิ่งที่เคยทุ่มเทให้นั้น มันสูญเปล่าและไร้ความหมาย
สรุปแล้วนะคะ การเจาะลึกของเราในวันนี้ทำให้เห็นภาพที่ชัดเจนของความขัดแย้งที่ซับซ้อนเรื่องหนึ่ง ซึ่งถูกถ่ายทอดผ่านสองกลยุทธ์การสื่อสารที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
ครับผม รูปแบบแรกคือการประกาศสงครามที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความโกรธ ความเจ็บปวด ส่วนอีกรูปแบบคือนิทานเปรียบเทียบที่เรียบง่าย แต่ใช้เพื่อสร้างความชอบธรรมทางอารมณ์ และอธิบายที่มาของบาดแผลในใจ
ใช่ค่ะ และเมื่อเรามองเรื่องราวทั้งหมดนี้ ผ่านมุมมองของผู้เขียน ซึ่งเป็นมุมของผู้ที่รู้สึกว่าเป็นผู้ให้ และเป็นฝ่ายถูกหักหลัง มันก็ทิ้งประเด็นที่น่าสนใจและอาจจะชวนให้รู้สึกไม่สบายใจนัก ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะ
ประเด็นอะไรเหรอคะ คือเรื่องราวเหล่านี้มันบีบให้เราต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่า ในความสัมพันธ์ที่ฝ่ายหนึ่งช่วยเหลืออีกฝ่ายหนึ่งจนประสบความสำเร็จ เส้นแบ่งของคำว่าบุญคุณกับคำว่าภาระมันอยู่ตรงไหนกันแน่
โอ้โห คำถามนี้
และการที่คนคนหนึ่งเติบโตขึ้น มีเส้นทางเป็นของตัวเอง และเดินต่อไปข้างหน้า มันจะกลายเป็นการเนรคุณในสายตาของผู้ที่เคยช่วยเหลือได้เมื่อไหร่
เป็นคำถามที่ตอบยากมากเลยนะคะ
ครับ นี่เป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบตายตัว และบางทีอาจจะเป็นโศกนาฏกรรมที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของใครหลาย ๆ คนก็ได้ครับ